สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้เจอกับคุณครูบิ๊กนะครับหรือว่าคุณครูอภิภูมินะครับ ในหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะครับ เปิดไปหน้าที่5ด้านล่างนะครับ เขาบอกว่า ดอกไม้มีสีอะไรบ้าง ดอกไม้มีสีอะไรบ้างเด็กๆดูนะครับ ร้องเพลงและลากเส้นโยงภาพดอกไม้ที่มีสีเหมือนกันให้สัมพันธ์กัน อีกรอบนะครับ ร้องเพลงและลากเส้นภาพดอกไม้ที่มีสีเหมือนกันให้สัมพันธ์กัน เพลงดอกไม้ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะเป็นของศรีนวลรัตนสุวรรณนะครับ ดอกไม้ต่างพันธุ์ สวยงามสดสี เหลืองแดงม่วงมี แสดขาวชมพู อีกรอบนะครับ ดอกไม้ต่างพันธุ์ สวยงามสดสี เหลืองแดงม่วงมี แสดขาวชมพู แล้วทีนี้เรามารู้จักกับดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในหน้าที่5นะครับ ดอกแรก ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน สีอะไรครับ ถูกต้องสีเหลืองนะครับ ต่อไป กุหลาบ กุหลาบสีอะไรครับ สีแดงนะครับถูกต้องต่อไป มะลิ มะลิสีอะไรครับ สีขาวนะครับ อ้าวต่อไป มาดู ดอกไม้ข้างล่างอีกนะ ดอกไม้ข้างล่างจะเป็นดอกไม้ประจำ ชาติของ อาเซียนนะครับอาเซียนในดอกไม้อาเซียนจะมีอยู่ในหน้าที่5เนี่ยมีอยู่3ประเทศนะ อ้าวมาดูดอกสีขาวๆนี่เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ พูดตามคุณครูนะ จามปาลาว อีกรอบนะจามปาลาว เป็นของประเทศอะไรครับธงชาติอะไรเอ่ย ถูกต้องครับประเทศลาว ต่อไป ราชพฤกษ์ อีกรอบนะราชพฤกษ์ ของประเทศอะไรครับธงชาติแบบนี้ ประเทศอะไรเอ่ย ถูกต้องครับประเทศไทยของเรานั่นเอง ต่อไป ชบาแดง ชบาแดง ของประเทศอะไรเอ่ย ดูธงชาตินะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซีย อ้าว มาทบทวนกันว่า อ้าว ประเทศลาว มีดอกไม้ประจำชาติของลาวก็คือดอกจำปาลาว สีอะไรครับ สีขาว ต่อไปมาดูประเทศไทย ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์นะ ดอกสีอะไรครับ ถูกต้องสีเหลือง ต่อไป ประเทศมาเลเซีย ดอกไม้ประจำชาติมาเลเซียก็คือดอกอะไรครับ ชบาแดง ชบาแดง สีอะไรครับ สีแดงถูกต้อง อ้าว แล้วทีนี้โจทย์ก็บอกว่าให้เด็กๆลากเส้นใช่ไหมครับ สีดอกไม้ที่เหมือนกันนะครับคุณครูจะทำตัวอย่างให้แค่1ภาพนะสีดอกไม้ที่เหมือนกัน อย่างเช่น ดอกทานตะวันใช่ไหมครับ ดอกทานตะวันกับดอกอะไรที่มีสีเหมือนกันกับข้างล่างนะ จะเป็นดอกของประเทศลาว ประเทศไทยหรือมาเลเซีย มาดูกันนะครับสังเกตภาพนะ สีเหลืองดอกไม้ข้างล่างประเทศไหนที่มีสีเหลืองเหมือนกัน นั่นก็คือประเทศไทย เป็นดอกราชพฤกษ์นะ ดอกทานตะวันกับดอกราชพฤกษ์จะสีเหลืองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องลากเส้นนะ ลากเส้นจากจุดมีจุดให้เห็นไหมครับ เราลากมาลาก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 มา ลากมาถึงจุดข้างล่างนะครับอ้าวที่เหลืออีก2ภาพให้เด็กๆฝึกสังเกตแล้วก็ลากเองนะครับเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองดูความเรียบร้อยว่าเด็กๆทำถูกต้องไหมถ้าทำเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองนะครับส่งภาพมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ